Tommy Invader เป็นการขับออกนอกเมืองออร์แลนโดเป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
แล้วก็เราจะพาไปกินอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่ง
ไทยนะ
เจ้าของเป็นคนไทยแล้วก็ร้านนี้ขายดีมาก เจ้าของทำอร่อยมาก ค่ะเพื่อนๆช่อง Tommy Invader
สวัสดีครับ
วันนี้Tommy Invader ต้องเป็นคนขับรถนะคะ ก็เป็นการฝึก ขับไปต่างเมืองครั้งแรก วันนี้เรามีภารกิจสำคัญคือ เราต้องไปช่วยน้องสาวย้ายรถจากเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก มาที่ออร์แลนโดเขากำลังจะย้ายมาเปิดร้านซูชิราเมงใกล้ๆร้านเรา
เซนเดี๋ยวเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนี่มันรัสเซียปะ
ถ้า ไม่ใช่
<laughs>
เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆ Tampa แล้วก็ที่เราไปคือเราอยู่ออร์แลนโด ตอนนี้ก็คือ Tommy Invader เป็นการขับออกนอกเมืองออร์แลนโดเป็นครั้งแรก
ครั้งแรก
ก็ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าที่นี่รถบรรทุกเยอะมาก
วิ่งเร็วมาก
แล้วก็วิ่งเร็วมาก ถ้าเปรียบเทียบกับ การขับรถที่เมืองไทยแต่ว่าถนนเขาค่อนข้างดีแล้วก็กว้าง
ใหญ่
แล้วก็เราจะพาไปกินอาหารญี่ปุ่นร้านหนึ่ง
เจ้าของเป็นคนไทยนะ
เจ้าของเป็นคนไทยแล้วก็ร้านนี้ขายดีมาก เจ้าของทำอร่อยมาก แล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะโอเค ตอนนี้เราเห็นป้ายดิสนีย์เวิลด์เห็นไหมเพื่อนๆ มี exit 64 65 67 ก็คือว่าดิสนีย์เวิลด์เนี่ยคือเป็น ดิสนีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วตั้งอยู่ที่ออร์แลนโดของเราเลย แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปนะคะเพื่อนๆ ที่ถ่ายให้ดูคือหมายความว่า exit หนึ่งคือไป park หนึ่งเลย แล้วก็ที่นี่จะมีdowntown ดิสนีย์ เป็นของตัวเอง คือมีทั้งร้านค้า ผับบาร์ไนท์คลับโรงหนัง แล้วก็ดิสนีย์สปริงนี่ก็คือ downtown ดิสนีย์เก่า แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นดิสนีย์สปริงก็คือ ดิสนีย์เนี่ย ใหญ่มากจนต้องมีป้ายเป็นของตัวเอง แล้วก็มี exit แยกออกไปหลายแห่งมาก ซึ่งแบบเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใหญ่ขนาดไหนคือเรียกว่าเดินภายใน1วันเนี่ย
ไม่หมดอ่ะ
เดินไม่หมด นอกจากว่าถ้าเราไปเที่ยว1วัน4 park คือไปได้เล่นเครื่องเล่น park ละอันหนึ่งสองอันต้องรีบเปลี่ยน park โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นทางขวามือนะคะ มันจะเป็นเสาไฟฟ้า แต่อันนี้ที่แปลกคือเป็นรูปมิกกี้เมาส์เลย ก็คือว่า ถ้าเราผ่านเสาไฟฟ้ามิกกี้เมาส์นี้ไปแล้วก็คือเท่ากับเราผ่านดิสนีย์ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ไง มีอยู่เสาเดียวนะเท่าที่เห็น นี้เรามาถึง downtown Tampa แล้วนะคะ ก็จะมีตึกรามบ้านช่อง ขึ้นมาคล้ายๆออร์แลนโดนะคะ แต่ที่นี่เป็นเมืองของแทมปาเบย์บัคคเนีย เราก็จะเห็นมีโลโก้นี่ไงแทมปาเบย์บัคคเนียเป็นทีม อเมริกันฟุตบอลเมืองนี้เขา ซึ่งออร์แลนโดเราไม่มีทีมอเมริกันฟุตบอลของเราเอง
นี่อ่ะ
เนี่ยGo Buccaneers แปลว่า สู้ไปเลยแทมปาเบย์บัคคเนีย แล้วเขาก็จะมี stadium แข่งฟุตบอลที่นี่ แล้วก็มี stadium แข่งอะไรนะ เบสบอลที่นี่
มาถึงร้านพี่กังแล้ว Ken Sushi นะครับ แล้วเมื่อกี้ พี่กังก็มานั่งถามว่าเราจะกินอะไรกันบ้างแล้ว รับ ออเดอร์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ระหว่างรอเดี๋ยวเราจะพาไปดู ตู้ซูชิแล้วก็การทำงานของเขาข้างหน้าแล้วกันนะเราไม่เข้าไปรบกวนข้างใน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอร่อยหรือเปล่า
เนี้ยโอโทโร่
นี่ปลาโอโทโร่ครับ
อันนี้โอโทโร่ครับ มาเมื่อวานเลย
เพิ่งมาสดๆนะครับ
อันนี้คือเซตของปลาโอโทโร่ปลา bluefin tuna
อันนี้คือ bluefin tuna
มันก็จะมี3ส่วนนะครับ ส่วนนี้เรียกชูโทโร่ชูโทโร่ก็คือจะ fat medium อันนี้คือโอโทโร่ จากส่วนท้อง อันนี้ก็เรียก tender
Tender
tender ก็คือเนื้อระหว่าง กระดูกตรงแกนกลางออกมาเขาเรียก tender หรือเขาเรียกอาคามิ เนื้อก็จะแดงสวย
อันนี้เหมือนแบบเหมือนเนื้อเลยนะครับ
คือเรียงตามกันเนี่ย ระดับ วรรณะก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ก็จะเริ่มจากตัวอย่าบอกว่าถูกสุดก็คือแล้วแต่คนชอบ รสชาติมันขึ้นอยู่กับคนชอบบางคนไม่ชอบกิน fat กูก็ชอบกินเนื้อแดงอย่างเดียว เนื้อแดงอย่างเดียวอันนี้ก็จะเป็น medium อันนี้เป็นโอโทโร่
อืม
ออกได้เลย ส่วนใหญ่ปลาที่เป็น special เราก็เก็บไว้ข้างใต้เพราะว่าตู้เนี่ยมันจะมีความเย็น ไม่มากพอแล้วคือทั้งวันเนี่ยเราก็จะเปิดทั้งวัน
ไม่พอ
เปิดปิดนะเราก็พยายาม keep ปลาที่เป็น ปลา special ไว้ในตู้ข้างล่างเพราะความเย็นเนี่ยถึงมากกว่า อันนี้คือ Baby Yellowtail หรือว่ากันพาชิ ตัวนี้ปลามาจากฮาวาย
ปลานี่มาจากฮาวายนะครับโอ้โห
แต่ถ้าเนี่ยพวกปลาที่มันมีราคาหน่อยเราก็จะพยายามเก็บให้มันมี moisture นะก็ต้องเก็บกระดาษสองชั้น อันนี้คือ Hog Snapper Hog Snapper เนี่ย เป็นปลา local ของฟลอริดา เป็นปลาที่ไม่กินเบ็ด ปลาชนิดนี้ต้องยิงใช้ฉมวกยิงเอาอย่างเดียวเราต้องดำไปยิง คือพูดง่ายๆก็มันจะเป็น season ด้วยปลาเป็น season Hogfish หรือว่า ภาษาไทยก็คือเหมือนปลาหมูป่าอย่างนั้นนะ hog
ของดีทั้งนั้นเลยครับบนเรือนี้
แล้วก็ค่อยใส่ไป
ในกระบะนี้เขาเรียกว่าคลังแสงใช่ไหมครับ
ถ้ากล่องนี้วันนี้หมดก็ถือว่าสบายแล้ว <laughs> ตัวอื่นไม่ต้องขายก็รอดแล้ว อันนี้คือ cobia หรือบ้านเราเรียกปลาช่อนทะเล
ปลาช่อนทะเล
ปลาช่อนทะเล
ให้เราเช็ดหรือจะเช็ด
ไม่เป็น เซตไปเลยก็ได้เดี๋ยวให้น้องสั่งข้ามไปถ่าย ปลาช่อนทะเล มาไดเนี่ยก็คือ ถ้าภาษาอังกฤษ ก็จะเรียกว่า sea bream ตัวนี้เมืองไทยน่าจะนิยม โดยปกติปลาชนิดนี้เขาจะเสิร์ฟพร้อมหนัง เพราะหนังเนี่ยมันจะมี layer ความมันที่หอมอร่อยมาก โดยเฉพาะหนังเวลาก่อนเสิร์ฟเลยจะ toast สักนิดหนึ่ง แล้วก็จะมีกลิ่นหอมและอร่อยขึ้น Ocean Trout
Ocean Trout
Sky Ocean Trout ปลาตัวนี้มาจาก สกอตแลนด์
ปลาที่นี้มาจากสกอตแลนด์นะครับ
ตัวนี้ก็ถูก
เหมือนเรือลำนี้มาจากทั่วโลกเลย
ไม่อยู่นี่เหรอ
ไม่มี
<laughs>
กระดูกใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าปลาพวกตระกูลแซลมอนเนี่ย เวลา fillet ทำความสะอาดเนี่ย กระดูกมันจะอ่อนมาก ซึ่ง พอเวลาก่อนจะเสิร์ฟอะถ้าเชฟลงมีดปุ๊บเนี่ย จะต้องรู้สึกได้เลยว่า
โดนกระดูก
มันโดนกระดูกมันจะเป็นกระดูกอ่อน
นี่เรือลำนี้มีปลาทั่วโลกเลยนะครับ
ก็มีความเป็นไปได้ว่าเกือบจะรอบรอบโลก นอกจากปลาทางเซาท์แอฟริกาเรายังไม่มี อย่าง char เนี่ย มาจากไอซ์แลนด์
แน่
char เนี่ยเป็นปลา สกุลเดียวกับแซลมอนเหมือนกัน แต่จะเป็นแซลมอนตัวเล็ก มีความมัน โดยเฉพาะเวลา fillet เนี่ยต้องติดหนัง
อ๋อบางประเภทไม่มีหนังดีกว่าบางประเภทมีหนังดีกว่า
อย่างปลาแซลมอนแซลมอนเลยเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าถ้ามีหนังถ้าเป็นฝรั่งจะรู้สึกมันกินแล้วมันติดเลือด
อืม
ถ้าเป็นญี่ปุ่นเลยเขาจะไม่ค่อยแคร์
ไม่สน น่ากินมากครับ กู วากู
วาฮูเป็นปลาแบบปากยาวๆคล้ายๆปลาอินทรีอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่คนละสกุลกับปลาอินทรีเลยนะ
ดูเนื้อแน่นมากเลยนะครับ
เออเนื้อดีมากแล้วเวลากินอ่ะ sear สักนิดหนึ่งคือ sear ขอบเราโรย เกลือพริกไทยก่อนจะ sear ทำให้มันมี flavor มากขึ้น โดยเฉพาะปลาวาฮูเนี่ยถ้าทางฟลอริดาเขาเรียกปลาเกม
ปลาเกม
ปลาเกมที่ ไม่ใช่เกมบ่อยๆอะไรเงี้ยนะ เป็นปลาที่คนชอบตกปลา นิยม อันนี้ king salmon ตัวนี้มาจากนิวซีแลนด์
ชิ้นนี้ king salmon นะครับมาจากนิวซีแลนด์นะครับ
นิวซีแลนด์นะครับ
ดูเนื้อครับไม่เหมือนเนื้อปลาเลยเหมือนเนื้อสัตว์
ถ้าเทียบกันให้ดูเราจะให้ดูกับ เนื้อปลาแซลมอนทั่วไป
นี่แซลมอนทั่วไป
ก็คือมันจะมีความมัน มีสีส้มอ่อนๆ
เราจะมันกว่า
อันนี้ มันจะมีความมันกว่าและ layer บนหนังเนี่ย สวย น่ากิน อร่อยมาก
บอกเลยครับว่าเรือลำนี้ คัดเฉพาะ
วันนี้เราจะไม่ใช้ปลาบนตู้นี้เลย
อันนี้ปลาจากคลังแสงเท่านั้นนะครับเรือลำนี้
ปลาบนนี้ ตัวนี้ก็ น่าจะสุดท้ายก่อน special อันนี้คือ swordfish swordfish ก็คือไอปลากระโทงอ่ะ ปลาปากแหลมๆอ่ะ
อืม
swordfish structure ปลาคล้ายๆ เนื้อปลาทูน่า แต่จะมีรสชาติที่อ่อนกว่า
โรสฟิช
เอ อ่ะตัวนี้มีมาจากญี่ปุ่นหนึ่งตัว
อันนี้มีกุ้งจากญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรครับพี่กัง
อามาเอบิอามาเอบิ หรือว่า sweet shrimp
Sweet shrimp
อามาเอบิ แล้วก็เหลือพื้นที่เอาไว้ใส่หัวหัวต้องไปทอดก่อน อันนี้คือตัวเริ่มต้นของ roll ของเราเรียกว่า Oasis Roll ครับ
Oasis Roll นะครับเป็นตัวเริ่มต้น
Oasis Roll เนี่ยทำด้วยเทมปุระกุ้ง พร้อมกับเนื้อ snow crab ด้านใน เราก็จะทำพื้นรองมันก่อน
กุ้งอะไรครับพี่กัง
ตัวนี้มันเป็นหางกุ้งมังกรถ้าเป็นอเมริกันเนี่ยเขาจะเรียกว่า lobster lobster จะมีสองสายที่ที่นี่ใช้อยู่ ตัวนี้เป็น lobster เขาเรียก warm water หรือเป็น Florida lobster ถ้าเป็น cold water นี่เขาเรียกว่าAmerican lobster หรือว่า Maine lobster ที่มันมีกล้าม แต่ตัวนี้มันจะไม่มีกล้ามเรียก อันนี้เรียก amazing sandwich คือขั้นตอนตอนนี้มันมาถึงว่า เราจะใส่ เนื้อเข้าไปก็คือเนื้อปู เนื้อปลา และมี cucumber แล้วก็อะโวคาโดนะครับ จาก เขาเรียกใช้ soy paper เราจะไม่ใช้สาหร่าย เพราะสาหร่ายเวลาตัดเนี่ยโดนน้ำเนี่ย เวลากินเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเหนียว แต่ถ้าเราใช้ soy paper เนี่ยเวลากินมันจะกรอบมากกว่า มาถึงขั้นตอนที่ หน้าข้าวเราก็จะใส่ crunch ทับลงไปครับ crunch หรือว่าเทมปุระ flake นั่นเอง เราก็จัดรูปทรงให้มันเหมือนกับขนมปัง ที่เวลาซอยเราตัดเป็นแซนด์วิชเนี่ย ตัดให้ได้รูปทรง
พอดีเดี๋ยวได้โลของ ของชาวบ้าน
พอจัดให้ได้รูปทรงเราก็เริ่มตัดแบบแซนด์วิช ตัดโดยมีเทคนิคนิดหน่อยเพราะว่ามันจะออกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าเราจะตัดให้มันเป็นจัตุรัส มันไม่เป็นจัตุรัสเนี่ยถ้าเราตัดตามมุมทะแยงมุมเนี่ยมันจะมีตัวสูงตัวเตี้ยฉะนั้นเราต้อง เว้นเหลี่ยมนิดหน่อยนะครับ อย่างนี้
เทคนิค
มันเป็นเทคนิคนิดๆคือทำงานนานๆแล้วขยับเราก็จะเห็นว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทันที หน้านี้เราก็สามารถ
อ่า
ตามนี้นะ มันก็จะออกเป็นแซนด์วิชโดยที่มี layer ของแป้งขนมปังข้าว spicy tuna cucumber avocado snow crab meat นะฮะตามนี้ โปะด้วย
โรยด้วยซอส
ซอสนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ ความหวานช่วยนิดเดียว แต่ว่ารสชาติ
นี่คือดู เหมือนแซนด์วิชมากเลยครับ
อันนี้คือ signature ของร้านเราเลย ถ้าไปเห็นร้านอื่นแสดงว่าเขาเลียนแบบแน่นอน
อันนี้คือ signature นะครับ
100%
มีที่นี่ที่เดียว ถ้าที่อื่นเจอเลียนแบบ โอเค เดี๋ยวไปทานกันครับ
Blue Point Oyster Blue Point Oyster เป็น oyster มาจากคอนเนคติคัตนะครับทางเหนือ พวกหอยเนี่ยที่มาจากทางเหนือเนี่ยจะมีรสชาติที่หวาน ดูตัวเล็กแต่เนื้อเนี่ยหนามาก เราตกแต่งด้วยซอส ponzu ของทางร้าน แซลมอน roll flying fish roll แล้วก็มีฮาลาปิโน่ด้านในนะครับ รับรองว่าอันนี้กินแล้วติดใจแน่นอน
อันนี้
อีกหนึ่ง signature roll ของร้านนะครับ เรียกว่า Ken Special Volcano เป็น roll ที่ base มาจาก ตัว roll พื้นๆ หรือว่า California roll ที่จะเป็น roll อยู่ข้างล่างนะครับ stuff ด้วย ซีฟู้ด mix with cheese ครับซีฟู้ดก็จะประกอบด้วยกุ้งปลาหมึก scallop นะครับ แล้วก็ปูอัด เราก็จะ bake ใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีนะฮะ bake ออกมาเสร็จหน้าตาจะประมาณนี้ ตามด้วย eel sauce นะครับ
เยิ้มด้วยชีสใช่ไหมครับ
อ่าฮะมันก็จะมีชีสซึ่งน่าจะถูกใจสายฝรั่ง ก็จะมีความอิตาเลียนนิดๆญี่ปุ่นนิดหน่อย แล้วก็เราก็จะตบด้วยbonito flake หรือว่า ปลาทูน่า smoke นะครับ แล้วก็ shred เป็นเส้นเล็กๆ ซึ่งฝรั่งก็จะมีความฮือฮากับการ move ขอ
อ๋อ
งเส้นปลานะครับ มันก็จะ move เพราะมันจะเกิดความร้อนขึ้นจากตัวนี้นะครับ
นี่ครับอาหารที่พวกเราสั่งพร้อมหมดแล้ว2 โลแล้วก็นี่คือเรือรวมปลาทั่วโลกเลยครับ
แล้วเราให้ฟัง
น่ากินมาก
ประกอบด้วยนะครับ line up บนนี่คือจะเป็น bluefin tuna ทั้งหมด เริ่มจากอาคามิ ชูโทโร่โอโทโร่นะครับ อันนี้คือ wahoo นะครับ sear wahoo swordfish นะครับ คันพาชิ baby yellowtail char จากไอซ์แลนด์นะครับฮามาเอบินะฮะ king salmon จาก นิวซีแลนด์นะครับ อันนี้เป็น hogfish นะครับSky Ocean Trout cobia แล้วก็มาไดนะครับ
ทั่วโลกครับทั่วโลก
โอเค จานนี้หากินได้ที่ร้าน Ken Sushi ที่เดียวนะครับ
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับเรือลำนี้
ในย่านนี้ <laughs> ในย่านนี้
เดี๋ยวเราไปชิมกัน
โอ้สวยนะไม่วันดีมันของให้ช่วยแต่
อร่อยมาก
ไปทำไปก่อนเลย ไปก่อนเลย ใช่แล้วก็ไปเปิดประตูให้มันไปแล้วก็ไป เดี๋ยวมันติดต่อ
อร่อยจริง
เคลียร์ที่อพาร์ตเมนต์ด้วย
เปิดประตูตลอดเลย
อันนี้ปลาจาก คลังแสงปลาจากเรือนะครับ อร่อยมาก
อันนี้
ไม่นั่นหรอก เล่นเมื่อวานนะ
คิวเห็นอย่างนี้แล้วมีอารมณ์อยากกินป่ะ ซูชิ
เฉยๆฮะไม่ได้กินมาหลายปีแล้ว จะถ่าย volcano roll
นี่มาออเดอร์มาดิ ไปที่กัมโบปะชิ
เออไว้สั่ง volcano กลับไปกินในบ้าน มื้อเย็น
นี่ครับแซนด์วิช
ไก่อะทำเองเลยดีแล้ว
signature ของที่นี่นะครับ
อันนี้มันคืออะไร
นั่นเหรอครับนั่นพุงแซลมอนฮะ
พุงเหรอพุง อ๋อ
มันจะ fat หน่อยนะ
ทำครัวทำอะไรทำบะหมี่เหรอ
อร่อย
ครับทำราเมงเนี่ยก็ทำ
เอาแล้วของอ๋อของญี่ปุ่น
ซูชิแต่จูก็เซตในครัวด้วยแต่เวลาทำให้เขาทำพวกซอสอะไรจูก็เข้าไปทำ
หมายถึงว่ากินตอน
ขายพวกโลโลกันนี้ด้วยเออก็ดีแล้ว
ขายครับ ครับแต่เมนูคงไม่ซูชิคงไม่เยอะเท่า
สุดยอดจริงๆครับ
ไอ้พวกนี้คือไม่กินได้อยู่แล้วไง
ที่นี่ฮะ อาจจะสักครึ่งหนึ่ง
ครับผม วันตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับหลังจากที่ไป Tampa ตรงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับได้ไปทานอาหารร้านพี่กังนะครับซึ่งเป็นเพื่อนของ พี่เล็กพี่สาวเป็นเพื่อนกันมาตั้งเป็น10 ปีแล้วนะครับแล้วเขาก็ไปเปิด ร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นซูชิเชฟนะครับซึ่งก็อร่อยมากนะครับเยี่ยมเลย นะครับถ้าใครได้ไป Tampa ไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กก็ไปทานได้นะครับ ชื่อร้าน Ken Sushi นะครับ อร่อยจริงๆนะครับแล้วก็ราคาเป็นกันเองด้วยราคาไม่ได้สูงมากไม่ได้แพงมากจับต้องได้นะครับแล้วก็ของสดมากอร่อยกิจหลักเลยคือเราไปเอารถไปช่วยน้องเนี่ยเอารถเขาย้ายเมืองจาก Tampa มาที่นี่เพราะว่าจะมาเปิดร้านอาหารเหมือนกันนะครับก็คือน้องชายของพี่กังแล้วก็แหม่มก็เป็นน้องเราเป็นญาติเรานะครับก็ช่วยเขาเอารถคันนี้มา ขับมาเพราะว่าของเขาก็ต้องขับอีกคันนึงย้ายของจากเมืองนู้นมาเมืองนี้นะครับภารกิจวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วันนี้พอดีว่ามาม่าเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยไปอยู่1ปีไปรักษาตัวที่เจ็บหลังก็หายดีแล้วเพิ่งกลับมาได้2วันนะครับแล้วก็ พอดีเลยได้พามาม่าไปทานอาหารด้วยวันนี้ก็ฝากเรื่องราวดีๆไว้เท่านี้นะครับร้านอาหารญี่ปุ่นอร่อยคนไทยทำเอง อร่อยมากนะครับแล้วก็ไงก็ฝากช่อง Tommy Invader ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่คอยติดตามกันมาแล้วก็พวกเราจะพยายามนำเสนอสิ่งดีๆต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ